งั้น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 ไม่เป็นไรงั้นก็ส่งพี่เหมียวเลยก็ได้ มันมันมีแค่สองถุงเองมันกระเทินส่ง มันมันกระเทินส่ง ส่งพี่เหมียวเลยก็ได้ หรือไม่ส่งถ้าไม่ส่งพี่เหมียวก็ส่งไอ้สาเลยก็ได้
สวัสดีครับ
พี่เหมียวน่ะไม่มีปัญหาหรอก
คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการปลูกพืชนะครับ ปลูกพืชในถาดหลุม การปลูกพืชในถาดหลุมก็จะมีการ มันแตกต่างจากพืชที่ปลูกในถุงตรงที่ มันสะดวกและรวดเร็วกว่า คือถาดหลุมจะมีหลุมประมาณ สามสิบหก หลุมต่อถาด แต่ถุงถุงหนึ่งจะใช้ได้ทีละถุง คือหนึ่งหลุมต่อหนึ่งต้น หนึ่งถุงต่อหนึ่งต้น ถาดหลุมจะประหยัดประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อซื้อ ซื้อถาดหลุมด้วย ถ้าซื้อถุง ถ้าซื้อถุงในปริมาณมาก แล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ ถุงเฉลี่ยถุงละบาท ถาดหลุมถาดหลุมถาดละประมาณ สิบห้า บาทต่อถาดนะครับ การปลูก บนถาดนะครับก็จะมี หนึ่ง นำดินใส่หลุม แล้วก็ใส่เมล็ด แล้วก็เอาดินกลบ เอาดินกลบแล้วก็รดน้ำ ส่วนถุงนะครับก็จะมีกรอกดินใส่ถุง แล้วก็ใส่ เมล็ดลงไป แล้วก็เอาดินกลบเหมือนกัน แล้วก็รดน้ำ แต่ถุงจะแตกต่างกับถาดหลุมมาก คือ ถุงจะมีพื้นที่ให้รากเกิดเยอะ ทำให้ต้นไม้โตเร็ว ส่วนหลุมนะครับจะมีพื้นที่ ใส่ดินน้อย ทำให้พื้นที่ ทำให้รากกระจายตัวออกช้า แล้วก็ทำให้พืชโตได้ช้ากว่า แต่ถ้าเราเน้นปริมาณมาก เราควรใช้ถาดหลุมมากกว่าถุง
อืมอันนี้ตัวอย่างนี้คือ อะไรครับต้นนะ
อันนี้คือ อันนี้คือแฟง
แฟง
ใช่ครับ
เราอันนี้ไม่ไม่หยอดไม่หยอดใส่ถุงเลย
ใช่ครับ เพราะว่า
ก็ไม่หยอดลงหลุมเลย ให้หยอดลงนี่ก่อน
ใช่ครับ ให้มันเป็นก้า พอพอเราไปลงหลุมมันจะแข็งแรงกว่า มันจะไม่เป็นโรค
อืม
ง่าย คือถ้าลงหลุมแล้วมันจะเป็น
มาลงมาเลย
ในดิน มันจะมีเชื้อราอะไรพวกนั้นด้วย
เชื่อ
มันก็ทำให้
อืม
อาจจะทำให้โตโตได้ช้าแล้วก็ เป็นโรคต่างๆของพืชได้ง่าย
อืม แบบนี้จะคนนิยมไหมหรือนิยมทั้งสองแบบทั้งหยอดหยอดลงดินเลยกับ
แบบนี้ อยู่ที่ความสะดวกครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะจะทำให้ต้นโตมาแข็งแรง
สะดวก อืมครับ อันนี้เรารายงานจากไหนครับชื่ออะไรเอ่ย
รายงานจาก
บ้าน
รายงานจากบ้านปาลังนะครับ ตำบลละมูล
อำเภอ
อำเภอโนนสูง
โคราช
โคราชครับ
กับผู้รายงานคือ
ผู้รายงานคือ โป่งครับ
โป่ง หนุ่มโป่งครับ
ครับ